สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสเต็ปไก่ตัวผู้นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาลุยบ้านหมา Multihold กันสักหน่อยนะครับ เกมค่าย Pragmatic นะ ก็ก่อนลุยยังไงก็รบกวนเพื่อนๆกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอ้โห ถ้าเป็นแผงนี้จริงนี่ กูว่าลั่นบ้านอ่ะ โอ้โห แผงนี้หนักมากนะ คงเป็นไปไม่ได้นะ มาลุยกันดีกว่าครับ ทุนผมมา สองพัน นะครับเพื่อน ว่าจะเริ่มต้นด้วยการปั่นธรรมดาหาของหา free game กันก่อนนะครับ เดี๋ยวดูทรงก่อน ถ้าไม่เจอจริงๆก็อาจจะซื้อกันนะ เริ่ม bet สิบสี่แล้วกัน ไปครับเพื่อน โอ้ มาแล้ว big win หนักพอไหมครับ สองร้อยห้าสิบเก้า มาบ่อยๆนะจ๊ะ big win ถ้านี่จบนี่ต้องเพิ่ม bet ขึ้นนิดนึงครับ ทรงยังไม่มีท่า เอ้ามาเลยครับ ก็ผมกำลังจะบอกไม่มีท่าทีของ free game ไม่ค่อยเห็นโบนัสนะ แต่ลงมาทีสามตัวเลยครับเพื่อน ได้เจอแล้วครับ bet สิบสี่ มาแจมแจมมา ฟรีเดียว หนีเลย ไปสักห้าร้อยเท่าที โอ้ แบบนี้ไม่แจ่มนะครับ อืม ถ้าวายไม่ตกสองหมุนแรกนี่ โอ้ มันตัวหนึ่งเว้ย ขออีก ขอแถวสามก่อน ก่อนไปเปิดแถวสองนะครับ โอเค โอ้โห แบบนี้สวย คราวนี้ตีนมาไวๆได้แล้วครับ เปิดแถวสองวายมาแบบนี้ แต่มันไม่ตรงรายการจ่ายเท่าไหร่นะ เฮ้ย ตรงอยู่นะ ตรงอยู่แถวหนึ่งนะ เนี่ย ดอกนี้ไนท์สองร้อยแปดสิบครับเพื่อน เอ้ย เอาตีนมาหน่อย อ้าวไอ้เหี้ยมันไม่ให้เราไปต่อว่ะเพื่อน จบแล้วว่ะ โอ้ยแต่เป็นล็อตไวเลอร์ครับ ได้ดอกสุดท้ายเซนเซไม่ได้เปิดกระดานสอง จบกันซะแล้วครับที่เซนเซดอกนี้แปดร้อยเก้าสิบหกแต่ก็โอเค หนึ่งร้อยเท่านะครับ ก็ถือว่าแจ่มแมวอยู่นะ ถึงแม้ไม่ได้ไปกระดานสองนะครับ ไม่เป็นไร วายมาสวยเหลือเกิน โอเค งั้นผมยังไม่ขึ้น bet ดีกว่า ผมอยู่ bet นี้กันอีก ขอไปสักสามสิบหมุนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นกันนะครับ ถ้ามันไม่เจอ free game นะ อืม เนี่ยมันก็จะเป็นธรรมดานะครับ ของพวกบ้านหมาบ้านไก่ แนวแนวนี้นะครับ ที่หมุนธรรมดาเนี่ยจะไม่ค่อยมีรายการจ่ายเท่าไหร่ ส่วนมากจะหมุนว่าว โอเคมาผมขออีกหนึ่งฟรีขอขึ้นเป็น bet ยี่สิบเลยแล้วกันเพื่อน ห้าสิบหมุนจัดไปครับเพื่อน วันนี้เรามีกำไรอยู่ หนึ่งพัน เอากำไรหาฟรีต่อครับ อืม น่าจะมานะผมว่า อืม กำไรลดลงไปครึ่งหนึ่ง ยิ่งมาช้ายิ่งยิ่งเจ็บตัวนะครับ โอ้โหยี่สิบไม่มาผมขึ้นเลยมาผมจัดยี่สิบสี่เลยแล้วกันเพื่อนขอห้าสิบหมุนขอเล่นวัดกันหน่อยอุ้ยได้ชิสุครับเพื่อน เก้าร้อยสวย อืมได้ดอกใหญ่ๆแบบนี้มานี่คือสบายเลยนะครับ อีกทุนมีเอากำไรไปปั่นหาฟรีกันต่อครับ อืม ไม่ลงสามสักที อืมจะได้เจอไหมเนี่ย มันจะให้เราเจอไหมเพื่อน โอ้ กำไร จะหมดอีกแล้วครับ โอ้โหมันไม่ยอมง่ายๆเว้ยขึ้นอีกทีครับไปสามสิบเลยรอบนี้มาห้าสิบ จัดไปครับ สามสิบ ห้าสิบหมุน โอ้กำไรหมดแล้วครับตอนนี้เข้าเนื้อแล้วครับเพื่อน <laughs> อย่านิ่งเกินมัลติโฮขออีกฟรีนึง โอ้โหไม่ให้เล่นง่ายครับ โอ้ยเพื่อนเหลือพันหนึ่งแล้ว ยังเชื่อมั่นอยู่ครับว่าจะต้องอาจจะได้เจออันนี้ล็อกไวเลอร์ครับเพื่อน มาไนซ์ดอกนี้หกร้อยโอเค ตีขึ้นมาเป็นพันห้าขอต่อกันอีกหนึ่งร้อยหมุนเลยแบบสามสิบนี่แหละครับ มา อื้อหือเกือบนะเมื่อกี้ โอ้ย อย่าตึงสิเพื่อน หืมเหลือหกร้อยแล้ว โอ้ไม่ได้เจออีกฟรีว่ะแล้วก็หมดตูดด้วยดูท่า อืม เรียบร้อยเฉยเลยเหี้ยเอ้ยกลายเป็นพังไปได้ โอ้โห อะไรมันจะ ขนาดนั้นวะ โอเคช่างมันไปไม่รอดครับ อยู่ดีๆมีกำไรยืนมาตลอดพันกว่าบาทนะครับ จนสุดท้ายแม่งขออีกฟรีหนึ่งไม่เจอนะครับ หมดตูด สองพัน ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เพื่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบาย